ท่านด้วยนะมีรายการผมเพื่อนเกมมิ่งนะอยู่ผมพร้อมตอนนี้เรารับชมเกม Minecraft Pocket Edition นะครับ 0.12.1 เฮ้ย 12.2 นะครับใช่ปะเฮ้ย 12.1 เนี่ย นะครับตัวเต็มนะผมโอเค ขอนับแป๊บนึงนะ10โอเครู้แล้ว ไม่ต้องนับเลยมาก ก็ mod Survivor นะได้มีการเอา mod เข้าและเอา mod ออกนะครับผม mod ที่เอาออกนะครับอย่างแรกก็คือ mod ไอ้นั่นอะ mod อะไรนะ mod มานะผมแล้วก็ สองมือนะผม mod ที่เอาเข้าก็เนี่ยเห็นไหมเนี่ย mod โชว์เลือดนะผม mod โชว์เลือด ก็ต้องมี mod แล้วก็มี mod เฉดมันเป็นตัวเกม shader นะผม ตัวเกม shader นะครับแล้วก็มี mod ปีกนะครับเอามาไหมก็ไม่รู้แล้วเนี่ย mod อาหารนะครับผมแต่ผมปลูกไม่เป็นอ่ะแล้วก็ mod ไฟฉายยังอยู่นะผม ข้าพเจ้าจะไม่ยอมตายเฮ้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 ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะบวกบวกบวก บวกบวกบวกตัวเฮ้ย นี่เรียบร้อยครับ แทบตายกันทีเดียวหาข้าวกินก่อนแป๊บนึง พึบพึบพึบจะตายแล้ว mod achievement ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะจ๊ะ เมื่อกี้ได้ยินเสียง มีสเต็กอยู่เนี่ย The new objective of Peter Pan ไอพวกนั้นผมไม่รู้ปลูกไงอ่ะ โอเคช่างเถอะยังไงก็รอครับ เช้าแล้วเหรอโอเคเราไปตัดไม้ดีกว่า ตัดไม้ครับนี่มดอาหารก็จะมีไอเทมพวกนี้เพิ่มขึ้นมาด้วยว้าย แมลงนิดหน่อย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ฟึบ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 โปรเจกต์นี้หายไปนานปะ นานไหมก็ระดับหนึ่งเลยนะ มัวจะไปทำสกายกิกกับเกมอื่นเนาะ โอเคไม่ได้มาทำเกมนี้เลย ยังไงก็ติดตามชมกันได้นะผม โอเค ตัดไม้ก่อน เมื่อวานเราไม่ได้ตัดไม้นะผมวันนี้เรามาตัดไม้นะ ก็เดี๋ยวเราจะอยู่แถวนี้ดีไหม เดี๋ยวเราจะอยู่แถวนี้ดีบอ ผมว่าผมมีดินแดนที่ดีกว่านี้นะ ก็เดี๋ยวผมต้องหาคนแก่ด้วย โอเค โอ้ภาพนี้ค่อนข้างสวยนะครับ แต่มันก็ค่อนข้างที่จะ ดูมืดๆอ่ะ มันเงามันบัง เงามันบังนะผมก็ทำให้มันส่วนมากจะมืดส่วนใหญ่นะ ต่อไปก็จะ free running กันแล้วนะจะเดินกันแล้ว เอ้ยจุ๊บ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 ตีดิตี ตีเฮ้ยตีเออนะตีตีตีสองทีตาย ตีโอ้โหตีเออนั่นแหละดีมากไม่ได้อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ยเนื้อแกะเหรอ เนื้อแกะเหรอ มดมันทำให้มีเนื้อแกะเหรอ ใช่เหรอ ฮึบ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 เอ้าเฮ้ยมีเนื้อแกะเหรอ เนื้อแกะเหรอเนื้อแกะใช่ไหม ก็สำหรับใครที่อยากได้มดอะไรนะก็สามารถติดต่อมาได้ทาง Facebook แฟนเพจนะครับผมหรือเฟซส่วนตัวก็ได้นะครับ ก็บอกว่าอยากได้มดนี้มดนี้ผมก็จะเอาลิงก์ให้นะครับผม บอกได้นะครับเดี๋ยวผมเอาลิงก์ให้ ติดตามทาง Facebook นะถ้าตรงคอมเมนต์ผมก็ไม่ให้แล้วกันนะ คือไม่ใช่หยิ่งหรืออะไรนะขี้เกียจให้ตรงนั้นน่ะ ไปติดต่อทางเพจนะครับผม เฮ้ยเรามีเนื้อแกะเหรอ เจ๋งดีแฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดินทางเดี๋ยวทุบกล่องเลยทุบกล่อง กล่องครับทุบกล่อง ทุบกล่องหรือว่าจะไปคืนนี้เลย โอเคก็ได้ไปคืนนี้เลยก็ได้ ผมต้องการหาทำเลที่มันเป็นไม้สีนั่นน่ะ น้ำตาลน้ำตาลหน่อยอ่ะนั่นแหละชอบ เราจะไปอยู่ เดินหาหมู่บ้าน NPC ดีกว่า ดีนะ เดี๋ยวผมจะเดินหาหมู่บ้าน NPC แล้วกันนะมันจะมีเปล่า จะมีเปล่าถ้ามีก็โอเค โอเคแล้วผมเดินแล้วนะลาก่อนนะเจ้าบ้านหลังนี้เดี๋ยวอย่างอื่นบ้างไอ้นี่กินได้ใช่ไหมสรุป กินเนื้อแกะใช่ไหม อย่างแรกก็อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ตัดของแป๊บนึงนะแครอทเราต้องกิน เนื้อแกะน่าจะกินได้อยู่หรอก ท็อต แล้วโอเค น่าจะ ไม่ได้เดินทางตอนกลางคืนแล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปทางไหนดี ทางนั้นเป็นป่าทางนี้เป็นภูเขาทางนั้น ภูเขาเหรอ เดินไปทางนี้แล้วกันนะ เดินไปทางนี้แล้วกันนะครับผมจะได้รู้ว่าจะมีอะไรบ้าง อยู่แถวซ้ายก็โอเค work อยู่ ขอให้มีหมู่บ้านก็พอแล้วนะครับ เดินเลยเดินเฮ้ยจะ โอเค เดี๋ยว part หน้าก็เดินกันอีกนะครับสวัสดีครับผม